ไป โอเค สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้อง มาเจอเจอกันมาซอย มาซอยงานลาดงานหลวงพี่น้องมาตามมาตามมามากอกทรายซอยกันพี่น้อง
อยู่ที่
อยู่ที่อันดีแปดเด้อดีแปดประตูน้ำดีแปดมาตามมา
กูบอกว่าคือค่ะ
มาซอยมาซอย ตั้งใด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพรพระคือชาแนลนะคะ
คุณค่ะไม่แก้วจ้า
ยูทูบเบอร์มามัสไซนะคะ สวัสดีนะปานกิมห้วยนะคะ
ฮะ
สวัสดี เจ เอ็ม นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกัน
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
ขายทรายค่ะ
มาช้าไปหน่อยสอบสอบหมดก่อน
สอบหมดค่ะตอนนี้รอเบิกงบ
โอเค เบิกกับใครคะ เบิกกับอันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ใส่ผู้ใหญ่บ้านยังไปพูดแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านกำลังมัดปากสอบอยู่ค่ะ
พูดไปหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ตอนนี้ชาวบ้านพระคือหมู่สิบหกกำลังเงินรวมแรงรวมใจกันนะคะ
เปิดนาก่อนเปิดนาเด้อนั่นน่ะ
อ่ะช่อง YouTube นะคะ ช่องพรพระคือชาแนลนะคะ
มาเด้อ
ตัวไต้หวันแล้วใกล้ที่ตายเหรอ
อาช่องพอดก็คือชาแนลจ้า
ยันเนาะ
นำทีมโดยพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกค่ะพ่อใหญ่เสด็จนาเมืองจันทร์ค่ะ
ตอนนี้จะเด็ดหน้าเมืองจันทร์เด้อพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านเสด็จนาเมืองจันทร์ค่ะ
เมื่อกี้ตามไลฟ์สดมาจาก เจ เอ็ม นะคะ
ให้ตามไล่สดมา
สองคนแล้วไปเลยสดมา
อันนี้เป็นมือกล้องนะคะ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ
มันอยู่นั่นพี่มาท้องกับแม่พี่
แปดโอ้มาจะบุญ
ตอนนี้อยู่ประตู ดี แปด นะคะ
มาไปอ่ะ
แปดครับผม แปด เบิดเราได้ฟัง
ออกกล้องบอไป
จะไปถามไผน่ะ หายเบิดเราได้กระสอบ
มาพี่น้อง มาซอยเพื่อนอ่านกอกไส้
เหลือแต่อยู่นี่เด้ ออกกล้องกันเดียวให้คนสวยนี่เราออก
ออกกล้องค่ะ
เอามาสมา
นี่เด็กกระสอบ
นี่นี่นี่
นี่เด็ก
เดี๋ยวกวดน้ำมันกำลังออกมามาท่าน กระสอบเบิดเด้อ
แล้วก็สาธยาแบบพร้อมแขก
จ้า
น้องยังย่างหลบไป
บรรยายเลยเจเอ็มบรรยายบรรยายเลยจ้า
กะออกมาซอยกันค่ะสุขุสุขคนเพื่อว่าบ่ให้น้ำมันไหลเข้าไปเนาะว่าพื้นเท่าใดเฮากะ
จ้า
save ป้องกันได้สุดๆได้ซ้ำแล้วซ้ำหัน
จ้า
ค่ะตอนนี้ เพราะว่ากะเอาเต็มที่เลยเพราะว่าทางอื่นกระท่วมระเนระนาด
จ้า
ว่าพื้นเท่าใด
ชาวบ้านก็คือหมู่ที่สิบหกรวมด้วยช่วยกันนะคะ
มาพี่เขียน
กับ กรมชลประทานเมืองขอนแก่นนะคะ ทำงานกันเต็มที่ค่ะ ให้กำลังใจทุกท่านนะคะ เฮียดุกก็ลุยเต็มที่นะคะเฮียดุก
เอา
เฮียดุกลุยลุยเต็มที่เลยใช่ไหมคะ จ้า
เอา
นี่นะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังของเรานะคะ รู้สึกเป็นยังไงคะ รู้สึกยังไงคะ
มาซอยกันก็มาแบบว่า
รู้สึกว่าหัวใจอยู่โปรตีนไหมคะ
ว้าย
เมื่อคืนตีสองค่ะ
เมื่อคืน
เหรอคะ
เพิ่งไปดูน้ำเลยค่ะ
จ้า
เอาไว้ไว้ใต้เบื้องหน้าอยู่เมื่อคืนแย่งไว้เย็นไว้แสนเย็นไว้แสนถ่วมไปนอน
เออ
ถ้าบ่มีอ่ะบีแปดนี่เนาะ
ถ่วมแล้วว่าไม่เครื่องเฮี้ยนหรอติ
โอ้ย ได้กินข้าวแจกแล้วป่ะนี่
อันนี้อันนี้รถจากกรมทางหลวงอันชลประทานนะคะ
ชนรับประทาน
รถเอ่อเครนนะคะ ใช่ไหมเขาเรียกรถเครนใช่ไหมเจ
มั้งไม่รู้ ไม่เคยมี
นี่นะคะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะ
ดึงออกรถสอบ
อ๋อกระสอบทราย
พวกรถได้ดึงเด็กพวกอะไร
กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ
กันไว้ค่ะ ป้องกันให้ดีที่สุด แต่ว่าแจ้งว่าสิฮอดมือใดเนาะ
ซ้ำใดกับซ้ำนั่น
ว่าพื้นทอซ้ำใดก็ซ้ำหันเพราะว่าทางอื่นมันก็ถ่วมคือกัน
แมน มันน้ำมันหลายอีหล
ว่าหมองมันแล้วมันหลายน้ำมันหี ลายแห้งปีนี้
เข้าใจค่ะ เพราะน้ำมันเยอะมาก
คือได้ซ้ำใดเอาซ้ำหันค่ะ
พระโคกินอะไรคะปีนี้
ไม่รู้ค่ะเพราะเขากินน้ำหรือเหล้าเพราะเขากินเหล้าปีนี้เพราะเขากินเหล้าสองปีค่ะท่วมสองปีค่ะ
เบ้ พระโคไม่แต่เมาหลายเด้อน้ำน้ำมันมาหลายเด้อ
เขากินแต่เหล้าให้
พระ
นี่ยายรถมาแล้วทายกนี่
ไม่
บรรยากาศสดๆนะจ๊ะ
บอกกูยกว่านี่แม่
ส่องความประคือชาแนลกำลังมัดตากกระสอบไส้ยางเต็มที่ยางเข้ามาคอมเมนต์นะจ๊ะ
โอ้มันท้ายจะฟ้องสองแล้ว
ไปยุ
ช่อง YouTube น้องใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามหรือยังเฮียดุกติดตามแล้ว
แล้วกดไลค์กดไลค์กดติดตามนะคะ
ช่องเจช่องเจ
กด subscribe ได้เลยค่ะ
ช่อง เจเอ็ม ช่อง เจ เอ็ม หากินหมานว่าไงนี่
ดับอาหารแล้วค่ะ
หากินหมานเหมือนเดิมไหม
หากินมามาเดิมแต่ไม่ได้ถ่ายลงสักที
เอ อ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งจะสองทุ่มนะคะ แมนมองบ่รู้
ประมาณนี้แหละ
ทุ่มครึ่งจะสองทุ่ม
อ๋อมาบ่ท่านหอด
ยังบ่มีแนวกินแรงอยู่
หกจะทุ่มหนึ่ง
อืม
เพราะมันค่ำเนาะมันหนาว
ถ้าแต่ว่าห้างรถ ห้างจะไปบางหันไม่แต่ยานแห้ง
แมนบ่
น้ำแบบว่า โอ้ยสะดอก
หลายแห้งทั้ง
เออแมนแต่ติกอะไรเลยนี่
นี่ก็หลาย
อยู่บนแห้งคักก็นี่อีก
อยู่บนคัก
ก็ซึ่งว่าเขียนผิดอันนี้เนาะน้ำเยอะค่ะบรรยากาศ
เอาขึ้นเราขั้นใดก่อน
ส่วนสารส่วนสาร
ฮะอุ้ยบอกขึ้นมีขั้นเนาะ
โอ้ยดีมันมาเจ้ารถของเราว่าขน
จะเอาขึ้นจังได
เอา
สวยมากเลย
สต็อปก่อนจ้า
ก็ออกจาก
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ตอนนี้คือ
กินข้าวค่ะ
พักเบรกนะคะ อันนี้คือโรแมนติกมากเลยนะคะ คู่รักนะคะหาหาดูยากนะคะ ภาพแบบนี้นะคะ
อืม อืมอืมบอกอย่างมากนะไปพูดมา
กินหลายๆได้เจเอ็มอย่ามาสิว่ามีแห้ง
มาค่ะ
ตอนนี้กำลังสิขนทรายไปบ้านปากเปื่อยนะจ้าขนทรายไปบ้านปากเปื่อยนะคะ
เอาสี่ร้อยล้านนั่นเนี่ย
จ้า
แซ่บบ่
ช่วงนี้กับพากันพักกินข้าวอยู่เด้อจ้าพักกินข้าวกินน้ำกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
วันนี้ช่องพรพระคือชาแนลคือลุยเต็มที่เลยนะคะแบกกระสอบทรายมัดกระสอบทรายเลยนะคะ
มัด ปาก กระสอบทรายพี่น้องที่ได้ไปทั้งพูนอีกอยู่คนบ่บ้านทั้งพูนนั่นเพิ่นเฮ็ดอันหินว่าซั่นกอกหินทั้งพูน
จ้า
ทั้งพูนกอกหินทั้งพี่กอกทราย
จ้า
ร่วมมือช่วยกันอ่าร่วมอะไร
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง เนาะ
<laughs>
นี่อย่างอีเด้อ
โอเคค่ะตอนนี้คือพัก พักกินข้าวก่อนนะคะ
ถ้ากินข้าวไอแห้งเลย
คน คนทำก็ทำไปนะคะคนพักก็พักนะคะกินเสร็จก็มาช่วยกันอีกนะคะ
โอเค
จ้า
เอาไป
ค่ะอันนี้เขาก็กรอกกรอกไส้เสร็จแล้วต่อไปเขาจะไปกรอกหินนะคะ
อดีตบอก
อันนี้เพื่อนกับประชุมงานกันอยู่ว่าสิบ้างแผนแบบใดต่อนะคะ หน้าที่เขาก็คือ ไปกรอกหินต่อนะคะ
ไปปาล์ม กำลังเปลี่ยน
ทีมงานเจ
มา
เอ็ม
ยกบุ้มบุ้มมาหมดเลยยกยกมาหมดเลย ฝั่งนู้นยังไม่มีอะไรแล้ว
ทีมงาน เจ เอ็ม กับทีมงาน
ก่อนก็คือชาแนล
พรพระคือชาแนลนะคะกำลังจะไป
ไปกอก
กรอกหินต่อจ้า
กอกหินทั้งคุณพี่น้อง ซอยกันซอยกันพี่น้อง
ไปเลยจ้า
โอเคพี่น้องคลิปนี้สีแดงหน้าผ้าจากกันนะพี่น้องเนาะจังใดกับเป็นกำลังแรงใจให้พี่ให้น้องนี่นะพี่น้องโอ้นี่กำลังข้างพระเจ้ากำลังสีเฮ็ดอัน เอาก้อนหินเนาะ เฮ็ดตะแกรงใส่ไหมพี่น้องเฮ็ดถุงจังสนานใส่เนาะจังใดก็ฝากช่องพอดก็คือชาแนลน้ำเนยด้วยพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเด้อโอเคบ๊ายบายพี่น้อง
เลยมาพี่
คือตรง ตรงเนี้ยเอาไปใส่จุดที่มันขาดที่ผม